สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ผลงานแนวทางเลขเด็ดนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานแต้มล่างของแอดวันชัยนะคะ เลขติดล่างของคนวันอังคาร ศาลาพักใจค่ะ จ๋าเขาอาจ่าเขากรวดนะคะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีชุดดับของ By at K สิบสาม ดับบนล่างของเวียงพิงนะคะ ดับมหาโชค แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นชุดเด่นบนของ @นานา แนวทางงวดนี้ของเขาจะให้เลขสี่กับเลขห้านะคะ ส่วนตัวเจาะก็ยังไม่มา เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาติดตามของคูเมืองกันบ้างค่ะ ชุดแรกจะเป็นสิบบนคู่คี่เดินดีของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้คู่มา สลากออก ศูนย์สี่หนึ่ง ก็ออกเป็นเลขคู่นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบบนของคูเมืองจะให้เลขคี่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นหน่วยบนของเขาค่ะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้า ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นปฏิทินหลักสิบของแอดมินเจม ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาอันนี้ก็ถ้าเป็นหลักสิบก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ข้อมูลชุดบนสลากออก ศูนย์สี่หก ส่วนข้อมูลชุดล่างสลากก็ออก สี่หก ค่ะ ก็หลักสิบเป็นเลขสี่ทั้งชุดบนชุดล่างเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ปฏิทินหลักสิบของแอดมินเจมให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของศาลาพักใจ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก ศูนย์สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่หก ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขเด่นกันก่อน ชุดแรกจะให้เลขศูนย์กับเลขสอง อีกหนึ่งชุดจะให้เลขสี่กับเลขห้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือ ศูนย์ศูนย์ สองสอง สี่สี่ แล้วก็ ห้าห้า ส่วนเลขในตารางของเขาให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขศูนย์ เลขห้า เลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขสี่นะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขติดล่างของคนวันอังคาร ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาเลขหกก็เข้าไปนะคะ สลากออกสี่หก ส่วนแนวทางงวดนี้เลขติดล่างของคนวันอังคารให้เลขสาม เลขหก เลขศูนย์ แล้วก็เลขสอง ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของจ่าเขากรวดกันเลยค่ะ เป็นปักหลักหน่วยบน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาเลขหนึ่งก็เข้าไปนะคะ สลากออกศูนย์สี่หนึ่งค่ะ เลขหนึ่งก็ออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ปักหลักหน่วยบนให้เลขศูนย์ เลขสาม เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปด ตัวเน้นก็คือเลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นแต้มล่างของแอดวันชัยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะ ก็แต้มศูนย์ก็เข้าไปเนาะ สลากออกสี่หกค่ะ รวมกันก็ได้เลขศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้แต้มล่างของแอดวันชัยให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ ก็ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดวันชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหลวงปู่ชัยกันเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็นสิบหน่วยบนล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ก็สิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลขสี่หนึ่งค่ะ สิบหน่วยล่างสลากออกเป็นเลขสี่หก แนวทางงวดนี้สิบหน่วยบนล่างของหลวงปู่ชัยให้เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหก อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นติดบนของหลวงปู่ชัยนะคะ ติดเด่นบน แนวทางงวดที่แล้วให้มาสามตัวเลขสี่ก็เข้าไปหลักสิบเนาะสลากออกศูนย์สี่หนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ติดเด่นบนของหลวงปู่ชัยให้เลขหกเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณของหลวงปู่ชัยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูชุดเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ข้อมูลที่เหลือจะเป็นเลขดับแล้วนะนะคะ แล้วก็ทางกองสลากไม่มีแนวทางเลขดับเนาะ ชุดแรกจะเป็นดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกัน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมา สลากออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะ ก็หลักร้อยออกเป็นเลขศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยค่ะของมะแม่ราศีกันให้เลขหนึ่ง แอดก็ขอบคุณของมะแม่ราศีกันด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับของเวียงพิง ชุดแรกจะเป็นดับร้อยสิบหน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกศูนย์สี่หนึ่งค่ะ เลขหนึ่งไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยสิบหน่วยบนของเวียงพิงให้เลขสี่ ต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกสี่หกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบหน่วยล่างของเวียงพิงให้เลขห้า แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของ By at K สิบสาม หรืออาจารย์สมหมายค่ะ อันนี้จะเป็นดับแต้มรวมสามตัวพิกัดบน แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกศูนย์สี่หนึ่งรวมกันได้เลขห้า ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มรวมสามตัวพิกัดบนของเขาก็ให้เลขสี่กับเลขแปด ส่วนต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้แต้มหกกับเจ็ดมา สลากออกสี่หกนะคะ รวมกันได้เลขศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างนะคะของเขาค่ะ ก็จะให้แต้มเลขศูนย์กับเลขเจ็ด ตัวเจาะจะมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ ห้าสอง แล้วก็แปดเก้า ก็อันนี้ไปกลับเลยนะคะ ก็จะเป็นแต้มล่างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของมหาโชคค่ะ ดับตรงขั้นเทพ ผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ ก็เรามาดูชุดดับบนกันก่อน ก็จะให้ หนึ่งแปด สองเก้า สามศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง หกสาม เจ็ดสี่ แปดห้า เก้าหก แล้วก็ศูนย์เจ็ด ส่วนชุดดับล่างของเขาก็จะให้ หนึ่งห้า สองหก สามเจ็ด สี่แปด ห้าเก้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ส่วนผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาแอดไม่เจอของเขาเลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ล่างไม่มีของแอดดั่งเม็ดทรายกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ให้เลขสามมา สลากออกสี่หกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ล่างไม่มีของแอดดั่งเม็ดทรายให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของแอดดั่งเม็ดทรายด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ